สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับชาวไร่นา Channel ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พาทุกท่านนะครับ มาชมการขึ้นอ้อยครับ ขึ้นอ้อยใส่สาลี่บรรทุกอ้อยครับ นี่ก็จะเป็นรถคูโบต้านะครับ M8540 นะครับ 85 แรงม้าครับ ต่อพ่วงกับสาลี่บรรทุกอ้อยนะครับ นี่ก็เป็นรถไถฟอร์ดนะครับ 6610 ครับ2เพลา ก็ติดคีบของ NASA นะครับ NASA นี่คือไม่ใช่องค์การอวกาศนะครับ NASA คือเป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องจักรเกี่ยวกับการเกษตรครับผม โอ้เสียงแรงสะใจครับฟอร์ดครับ ไปไหนมาไหนก็เจอ ชาวไร่ใช้ฟอร์ดกันเยอะครับ นี่ก็จะเป็นสาลี่บรรทุกอ้อยนะครับ บางท่านอาจจะ ทราบแล้วแต่ว่าบางท่านอาจจะไม่ทราบ ก็จะเป็น พ่วงที่ใช้ต่อเข้ากับรถไถนี่แบบนี้แหละครับ เกษตรกร บางคนที่ไม่มีรถบรรทุกพ่วงก็จะใช้สาลี่นะครับ เป็นตัวบรรทุก ส่วนสาลี่เอง ช่วงล่างก็จะใช้ของ10 ล้อนะครับ กระบะก็กว้าง ข้อก็ยาวครับ ตัวนี้ก็ใส่ได้ประมาณ30 ตันนู่นแหละครับ ใส่เยอะมากกว่า10 ล้อครับ โอ้แรงสะใจครับ ฟอร์ด 6610สุดๆไปเลยครับเสียงครับ คลิปอ้อยวิ่งมาแล้วครับ คีบหนึ่งก็ประมาณ 400-500 กิโลกรัมนะครับ เร็วแรงครับฟอร์ด แข็งแกร่งทนทานการบำรุงรักษาก็ง่ายครับ ทำให้รถไถฟอร์ดเป็นที่นิยมของชาวไร่ มาจนถึงปัจจุบันครับ ก็ที่เห็นเป็นกล่องสี่เหลี่ยมด้านหลังนะครับ บางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ ตัวนี้เป็นที่ใส่น้ำหนักนะครับ เอาน้ำหนักไว้ถ่วงนะครับ บาง รุ่นอาจจะใส่ 400 500 600 แล้วแต่ขนาดของเครื่องคีบอ้อยครับ เพราะว่าเวลา รถคีบอ้อยเขาคีบไปแล้วเนี่ย ด้านหน้ามันจะรับน้ำหนัก แล้วทีนี้อาจจะทำให้หน้ามันขมำได้ครับ หน้ามันคว่ำได้ก็เลยจะต้องมีน้ำหนักถ่วงไว้ด้านหลังนะครับ เพื่อเป็นการ balance น้ำหนักครับ ไอ้เที่ยวนึงใส่ไปหลายปานใดครับ เที่ยวนึงใส่ไปจักตันครับ
ก็หา
เสาหา
ก็แล้วแต่อ้อยครับ
โอ้
แต่ว่าหนักไว้เบาสินะ
แล้วแต่อ้อยหนักอ้อยเบา เที่ยวได้30กว่าตันอยู่ แล้วแต่อ้อยอยู่กับอ้อย
ครับผม
อ้อยเขาดีเขาก็ได้หลาย
ไว้งามก็ได้หลายอย่างนั้น
อ้อยที่ก็บ่ได้หลาย อ้อยมัน สั่นเหียน
บางครั้งก็25
หนักเบา
ตัน 26 ตัน ถ้ารอบไหนที่อ้อยสวยๆก็ประมาณ 30 ตันครับ ฝั่งนู้นก็มาแล้วครับ คีบอ้อยวิ่งมาแล้วครับ คีบอ้อยไฟไหม้สำหรับรถคีบแล้วก็จะคีบง่ายครับ ไม่เหมือนคีบอ้อยสด ราคาเครื่องคีบอ้อยที่นำมาติดกับรถไถ นะครับ ราคาแต่ละรุ่น ก็จะอยู่ที่ประมาณราวๆ 200,000 ปลายๆนู่นแหละครับ ถึง 300,000 ต้นๆ ถ้ามือสองนะครับที่เขาขายกัน ก็ 150,000 บ้าง 170,000 บ้าง 180,000 บ้างแล้วแต่สภาพ การใช้งานครับ ส่วนสาลี่บรรทุกอ้อยนะครับ เกษตรกรบางคนก็จะมีสาลี่เป็นของตัวเองนะครับ แต่ว่าสำหรับเกษตรกรท่านไหนที่ไม่มีสาลี่ ก็ สามารถ เช่ากับสมาคมชาวไร่อ้อยได้นะครับ สาลี่คันนี้เป็นของเฒ่าแก่เพิ่นบ่ครับ
ครับ
อ๋อครับ นี่ก็เป็นของเฒ่าแก่เองนะครับ สาลี่คันนี้ แต่ถ้าเป็นสาลี่ที่เช่ากับสมาคมชาวไร่ มันก็จะมีปั๊มหมายเลขนะครับ อยู่ข้างตัวรถ รถคีบก็มาอีกแล้วนะครับ ช่วงฤดูเปิดหีบนะครับสำหรับปี 2563/2564 นะครับ เปิดหีบวันที่ 14 ธันวานะครับ แต่ว่าวันปิดหีบนี่คือ ก็ยังไม่ แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะว่าทางโรงงานจะแจ้งปิดหีบวันไหน ก็น่าจะเป็น ประมาณสิ้นเดือนเมษายนนู่นแหละครับ กลางเดือนเมษาต้นเดือนเมษาประมาณนี้ครับ เพราะว่าฤดูเปิดหีบก็จะมีระยะเวลา ที่เก็บเกี่ยวครับ เกษตรกรบางคนที่ ปลูกอ้อยในปริมาณที่เยอะ ก็ต้อง ใช้วิธีเผาแบบนี้นะครับ เพื่อลดระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวให้มันสั้นครับ ฝั่งนู้นก็มาแล้วนะครับ คลิปวิ่งมาอีกแล้วครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ